โดน โดน โดนครับโดน โอ้ย โดน โดน โดนครับโดน โดนโดน โดน โดนครับโดน แมน โดน โดน โดนครับโดน โดนครับ เออ โอ้ย น่ากัดเกินฟองวันนี้ เชื่อ โอ้ย โดน โดนโดน เรา โอ้ย ตรงแลนตรงนี้ไหมพี่ตรงนู้นคาดใช่ไหม ไม่ถึงครับ ไม่แน่เหมือนกัน โอ้ยอย่าเสี้ยวไปต่อจังเดี๋ยวอะ อ๋ออยู่ตรงนี้นี่ โอ้โดนจนได้ ติดลังนี่พี่แหล่ไม่เย้ยนี่ ไม่เย้ยนี่ติดลังนี่แหละตรง อันห่างเล็กไม่เย้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับติดลัง ไม่เป็น เดี๋ยวพี่เดี๋ยวไปตรงนู้นด้วย ปีตื้ออะไร <laughs> เดี๋ยวผมลงไปตักเอง โอ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
วิ่งรถจะวิ่งเลย
ไอ้เพื่อไอ้เพื่อ
อย่าเชื่อรองเท้ามากไม่ได้
ต้องติดลังโน่นต่อได้ กัดติดตัวนึงไม่ใช่ได้
ช่วยเพนใช่เนาะ
โดน โดนครับโดน โดนครับโดน
เราเลยนะยัดไว้นะ
ระวังกองผมนะ มันจะมีกองตั้งอยู่สองตัวระวังชนโดนกอง ป่าโล
ป่าโลนะ
กับ ป่านี้วะ เอ้ย ยะ
อย่าเด็ดนะเนี่ย มาตึกมีแล้วเรา